ผมถามว่าสามีคุณพัชรินเนี่ยเป็นตำรวจเหมือนกันถูกต้องไหม
ร้อยตำรวจเอกค่ะร้อยตำรวจเอกค่ะยศผู้กอง
เออนั่นแหละไอ้
ค่ะคุณนะถ้าคุณจะมาจับคุณมาวันนี้เลยเดี๋ยวฉันรออยู่ที่บ้าน
สา
สพบันโค
ฉันอยู่ที่บรรพตนครสวรรค์
ไม่ได้ ไม่ได้ไปจับ
ถ้ามาตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอบรรพตเลยค่ะเดี๋ยวจะโทรบอกสามีให้รอทำเรื่อง
เราไม่ได้ไปจับสา อ่า
ค่ะมาเลยมาเลยตอนนี้เลยค่ะ
ไม่ได้ไปจับ ครับ
คุณจะรอคุณจะมากี่โมง
เราใจเย็นๆเราใจเย็นๆนะ
ใจเย็นไม่ได้ค่ะตอนนี้เสียเวลาคุยกับคนฉันมีงานต้องทำ
สามีเราเนี่ย
ฉันรอ
ลูกฉันจะร้องแล้วค่ะ
สามีคุณเป็น อ่าสามีคุณเนี่ยเป็นตำรวจ
งานก็ต้องทำค่ะตอนนี้ฉันเลี้ยงลูกด้วย
โอ้ยหายใจทางหีหรือไงเนี่ยอีสัตว์ฟังก่อนอี
อ้าวมึง
อ้าว
เหี้ย
ไอ้
อ้าวคุณเป็นตำ
ไอ้ ไอ้ได้
คุณเป็นตำรวจคุณคุยยังไงคะคุณมาด่าอย่างนี้ไม่ถูกฉันบันทึกเสียงคุณไปแล้วเนี่ยแล้วฉันจะไปฟ้องผัวฉัน
แตก
แต่คุณพูดไม่จาไม่รู้เรื่องอะนะ
ไอ้หน้าลุงแตกเกิดชาติเกิด
ไม่รู้เรื่องยังไงคะผัวฉันเป็นตำรวจ
คนอื่นเขา เออ
ฉันให้คุณมาเจอได้เลยเนี่ยตำรวจจริงๆคุณน่ะเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า คุณมาเดี๋ยวนี้เลยถ้าคุณเป็นตำรวจจริงคุณมาเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวถ้าผมเป็นตำรวจ
พ่อแม่ไม่
ฉันจะรอคุณอยู่ที่บ้าน
ครับ
กินเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันเลยค่ะที่สภ.
เอาเว้น
บรรพต
สัตว์
หนองตั้งงูไม่ไปค่ะหนองตั้งงูไม่ไปค่ะไกลผัวฉันประจำอยู่ที่สภ.บรรพตค่ะ
เว้นวรรคให้ผมพูดด้วยเว้น
มาเลยค่ะมาเดี๋ยวนี้เลย
เว้นวรรค เว้นวรรคให้ผมพูดมั่งนะครับนะไม่ใช่คุณพูด
อะไรเว้นค่ะฉันไม่ชอบเว้นวรรคค่ะคุณพูดมาคุณพูดไม่หยุดเลยเดี๋ยว
คุณนี่